ประจำปี 2556 ณ บัดนี้ เป็นอะไรไป
D10 12 D312 D
ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ทำให้ทราบถึงวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เที่ยวที่ดี และสร้างความเชื่อมั่นแก่นักลงทุนของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมขอขอบคุณคณะผู้จัดการแข่งขันเจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่าย พี่น้องประชาชน นักกีฬา
จักรยานเสือหมอบเสือภูเขาปั่นกระชับมิตรพิชิต 418 เริ่มขึ้นแล้วณบัดนี้ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆ
ภาพพร้อมยัง2 3
ผู้ราชการจังหวัดยะลานะครับซึ่งท่านมาดำรงตำแหน่งผู้ราชการจังหวัดก็ได้ของเมืองยะลานะครับ และยังมีการ ปั่นพิชิต 418 จุดสตาร์ทอีกหนึ่งจุด
ผมและก็ทาง หลายๆภาคส่วนวันนี้นะครับได้รับเรียนเชิญจาก ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะครับซึ่งเป็นผู้ที่รับผิดชอบในการดำเนินการแข่งขันกีฬา กระชับมิตร พิชิต 418 ยะลาปัตตานีซึ่งการแข่งขันครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วของประจำปี 2556 ก็เป็นเรื่องที่ดีมากครับเป็นกิจกรรมเพื่อการส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพ และสำคัญที่สุดก็คือเป็นการที่เสริม สร้างภาพลักษณ์ให้เห็นว่า พื้นที่ของจังหวัดของเราไม่ว่าจะเป็นยะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับเรายังมีวิถีชีวิตที่เป็น เป็นภาพที่ชีวิตที่ดีงามอยู่ครับ ก็ไม่ได้รุนแรงน่ากลัวอะไรนะครับ แล้วก็เป็นการเชื่อมั่นของการลงทุนด้วย ภาคการลงทุนจะได้ มาขยายการลงทุนที่ทางจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราด้วยนะครับ คือคนในพื้นที่นั้นก็รู้สึกว่าเป็น ความรู้สึกที่เป็น ปกติอยู่ แต่อาจจะมีบางครั้งที่ทำให้มีการวิตกบ้าง อันนี้ก็เป็นธรรมดาอย่างเรื่องที่ทราบไปแล้ว แต่ก็เหตุการณ์ที่นี่ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่พวกเราคิดหรอกครับนะครับ ผมว่าสักวันหนึ่ง ใน3จังหวัดทางภาคใต้ของเรานี้ก็คงจะกลับคืนสู่ความเป็นปกติสุข ภายในเร็ววันนี้ผมเชื่อมั่นและคิดอย่างนั้นนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ